Hi everyone and welcome back to Doctor English YouTube channel with me แก้ว สวัสดีค่ะทุกคน และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Doctor English กับแก้วอีกครั้งนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะ แก้วมีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ซึ่งเป็นญาติหรือลูกพี่ลูกน้องของแก้วเองนะคะ ที่ชื่อว่าเพชรค่ะ เราทั้งสองคนจะมาเล่าประสบการณ์ที่เราไปเรียนต่อต่างประเทศกันนะคะ ซึ่งเพชรไปต่อปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษ และแก้วไปต่อปริญญาโทที่ประเทศอเมริกาค่ะ เราทั้งสองคนจบปริญญาตรีจากเมืองไทยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะฟังประสบการณ์ของเราไม่ว่าจะเป็นของอังกฤษหรือของอเมริกาก็ดี ติดตามชมกันต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาให้เพชรแนะนำตัวเองก่อนดีกว่า เพื่อจะได้ทุกคนรู้จักเพชรมากขึ้นค่ะ
ชื่อเพชรนะครับ เป็นน้องเป็น cousin ของพี่แก้ว เอ่อเพชรจบที่อังกฤษครับ จบโทที่อังกฤษที่ Coventry University
วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงขั้นตอนนะคะที่เราทั้งสองคนทำในการที่เราจะไปต่อปริญญาโทที่อังกฤษและที่อเมริกาเพื่อจะดูว่ามันแตกต่างกันหรือมันเหมือนกันยังไง แล้วเราก็อยากจะมาพูดถึงการทำวีซ่าด้วยเนาะว่า
อืมอืม
เออ process วีซ่าเป็นยังไงบ้าง รวมถึงไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตที่ทางอังกฤษและอเมริกาว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็อาจจะพูดถึงมหาลัยด้วยนิดหน่อยแต่เรื่องการเรียนอาจจะไม่ลงลึกเพราะว่าเราเรียนคนละสาขากันค่ะโอเคงั้นเรามาพูดถึง
อืม
step แรกกันเลยดีกว่าอ๋อเดี๋ยวก่อนต้องบอกก่อนว่าเออเพชรเพชรจบจากมหาลัยอะไรนะที่เมืองไทยไม่ใช่
Coventry อ๋อ วีมอกรุงเทพอินเตอร์ครับ
อ่ะเพชรจบจากมกรุงเทพอินเตอร์นะคะ แล้วก็แก้วจบจากมหิดลอินเตอร์ค่ะปอตรีซึ่งแก้วจบเอ่อสาขาชีววิทยาศาสตร์ หรือ Biomedical Science นะคะ แต่เพชรจบคณะ
Business English
Business English หรือการบริหารธุรกิจ
ภาษาอังกฤษ
เอ่อเป็นภาษาอังกฤษโดยตรงนะคะ
เออ
พอหลังจากที่จบปริญญาตรีปุ๊บ เออแก้วก็ทำงานก่อนสักพักหนึ่งเออดูว่าแบบตัวเองอยากจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค้นพบว่าเออเราชอบวิทยาศาสตร์อยู่ก็เลยจะไปต่อวิทยาศาสตร์ที่อเมริกา แล้วเพชร
เพชรเรียนจบที่มอกรุงเทพสามปีครึ่งครับ แล้วก็คุยกับเพื่อนว่าเพื่อนเพื่อนจะไปเรียนเมืองนอกก็เลยไปด้วย
<laughs> งั้นเราก็มาพูดถึงขั้นตอนการเอ่อสมัครมหาลัยดีกว่าว่าเราต้องใช้อะไรบ้างยื่นอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากอังกฤษก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเพชรพูดเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแก้วจะพูดของแก้วบ้าง
ของเพชรเพชรยื่นผ่านเอเจนซี่ครับจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่าเขาก็จะมี list เอกสารมาให้เราบอกว่าเราอยากได้อะไรเขาอยากได้อะไรต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับเราก็ยื่นทุกอย่าง
อืม
submit ไป แล้วก็อย่างหนึ่งตอนแรกอะที่เข้าใจคือว่าคิดว่าต้องสอบ ไอ ไอ เอลส์ คือสุดพอพอดีไปด้วยกันสี่คน แล้วเพชรอะเป็นคนสุดท้ายที่ที่ตัดสินใจ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเพชรก็จะมีเวลาน้อยกว่าคนอื่นเขากลายเป็นว่า รุ่นเพชรอะโชคดีที่ว่าถ้าเรียนจบมหาลัยอินเตอร์ในประเทศไทยไม่ต้องสอบ ไอ เอลส์ พอดี
อืม
ก็เลยใช้คะแนนที่เป็นคะแนนคะแนนของมหาลัยจากเมืองไทย submit เข้าไปแล้วก็ได้ในตอนนั้นนะ แล้วหลังจากนั้นปีหนึ่งเขาต้องการ ไอ เอลส์ แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ส่วนอะไรที่เพิ่มเติมมาอาจจะมีแค่เป็นเหมือนแบบ เออเขาเรียกอะไรนะ recommendation letter จากมหาลัย แล้วก็เป็นเหมือน recommend recommendation letter จากครู professor ในมหาลัย
เออใช่
แล้วก็จะมีแบบเหมือน ให้เขียนในกระดาษหรือว่า type อะไรสักอย่างว่าทำไมคุณถึงอยากไปเรียนอะไรเงี้ยเออ
เออ ใช่ โอเค คล้ายๆกัน คล้ายๆกันเลย แต่ว่าของแก้วก็พอ เออสมัครเข้ามหาลัยปอโทที่อเมริกาใช่ไหมคะ ก็คือมันจะมีข้อสอบเข้ามาอีกนิดนึง ก็คือแก้วใช้ TOEFL ซึ่งเป็นข้อสอบภาษาอังกฤษคล้ายๆ ไอ เอล อ่ะ แต่เป็นของด้านอเมริกัน แล้วก็มีข้อสอบอีกอันนึงเขาเรียกว่า
อืม
จี อาร์ อี มันเป็นของ
อืม
เอ่อ ของอเมริกันเหมือนกันสำหรับพวกที่จะไปต่อทางด้านวิทยาศาสตร์ด้านเออด้านสายวิทย์อย่างเงี้ย
วิทย์สายวิทย์
แล้วก็ก็ยื่นสองอันเนี้ยเข้าไปบวกกับ
แบบ must เลยฮะ
เออแบบต้องใช้อ่ะ คืออย่างมหาลัยลัยพี่แก้วนะต้องใช้
required แบบจริงๆฮะ
เออแต่แก้วไม่ได้ผ่านเอเจนซี่ก็คือแบบยื่นยื่นไปเองอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มี essay
อืม
เหมือนกันว่าเขียนว่าแบบเออทำไมบอกเกี่ยวกับเราอธิบายเกี่ยวกับเราก็เขียนว่าทำไมเราอยากเข้ามหาลัยนี้
why เออ
แล้วก็มี letters of recommendation ก็คือเป็นจดหมายจากอาจารย์สามอันของเขาต้องการสามอัน
อืม ใช่ ขอเพชรสองอันมั้ง
เออ
มั้งนะ
มันแล้วแต่บางบางบางมหาลัยก็ต้องการสองอืม
เออแล้วแต่ requirement แล้วแต่ requirement ดีกว่า
อันนี้ต้องการสามก็คือต้องไปเอาจดหมายจากอาจารย์อ่ะสามคนที่มหาลัยป
อืม
ปตรีเราอ่ะ แล้วก็ให้อาจารย์อ่ะ ยื่นส่งไปให้ที่นู่นเลย ไม่ผ่านเรา
อ๋อเหรอ
อืม แล้วก็ยื่นกับ จี พี เอ
อืม
ของของมหาลัยของปตรี
อืม
พอเสร็จแล้ว เขาก็จะตอบกลับมา เรารับคุณหรือเราไม่รับคุณทางอีเมล
อืม
ของพี่ก็ตอบทางอีเมล
ของเพชรตอบผ่านเอเจนซี่มั้งแต่ว่าอย่าใช้ อย่าใช้ของเพชรเป็นบรรทัดฐานอะไรขนาดนั้น เนื่องจากว่าตอนนั้นนะมันอาจจะแบบ lucky ด้วยไง ทุกอย่างมันแบบ
อืม
ไอ เอลส์ ไม่ต้องสอบ ยื่นคะแนนเข้าไปได้เลยอะไรเงี้ย
อืม
ในยุคยุคนั้นมันสบายมาก ซึ่งตอนนั้นมันคือปีประมาณ สองพันสิบ
สอง
สาม สิบสองสิบสาม
เออสองพัน
เออ มันนานแล้วอะแล้วก็เอเจนซี่ก็ handle เรื่องทุกอย่างให้หมดเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากถ้าอยากได้ whole experience ก็ทำแบบพี่แก้ว
อืม
ถ้าอยากง่ายๆ เร็วๆ ก็ทำแบบเพชร
ใช่ เนาะคราวนี้เดี๋ยวนะ
อืม
เพชรก็คือได้รับเข้าที่มหาลัย
Coventry University
Coventry University ที่อยู่ในประเทศอังกฤษนะคะ และแก้วได้รับเข้ามหาลัย University of Wisconsin in Milwaukee ยู เอส เอ ก็คือที่อเมริกาค่ะ
อืม
เหตุผลที่เพชรเลือกมหาลัยนั้นอะเพราะว่าอะไร
เพราะเพื่อนมันเรียนเยอะ
<laughs> เพราะเพื่อนอะไร
เพราะเพื่อนจริงๆเพราะเพราะเพชร
อืม
คือเรียนจบเร็ว แล้วก็อยากจะไปเมืองนอก
เออ
เพราะแบบจะอยู่ทำไมถูกป่ะ
เออ
แล้วเพื่อนก็บอกว่าเออไปมหาลัยนู้นกันนี้กันนู้นกันนี้กัน
อืม
ก็ ก็ไปก็ไปอ่ะก็ไปด้วยกัน
เออแต่ก็ดีนะ มหาลัยเพชรแล้วเมืองเพชรก็สวยด้วย
ง่ายไง ใช่เมืองน่าเบื่อ
เออไม่มีอะไร
น่าเบื่อมาก
เออ
แต่ข้อดีคือมันติดเบอร์มิงแฮมมันมันแบบ twenty minutes to Birmingham
เออ
มันก็จะเป็นใกล้ๆเมืองใหญ่
เออ ก็คือของของแก้วนะคะ ก็จะเป็นที่เลือกมหาลัยเนี้ย เพราะจริงๆแล้วไปเจออาจารย์คนหนึ่งที่เขาทำ research เกี่ยวกับหัวข้อที่อยากอยากจะเรียนรู้ก็คือเรื่อง เอช ไอ วี แต่เป็นแบบ เอช ไอ วี ในในที่ทดสอบกับลิง พอดีสนใจก็เลยลองสมัคร จริงๆแล้วเราสมัครหลายที่มากนะ ก็มีหลายที่ที่ไม่รับ แล้วก็หลายที่ที่รับเออ
อืมอืมอืม
แต่ก็คือเลือกอันนี้ ของแก้วก็เป็นบ้านนอกเหมือนกัน เออ ไม่ใช่บ้านนอกหรอก แต่เป็นแบบ ไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงอะไรเงี้ย แต่ว่าหนึ่งขับรถหนึ่งชั่วโมงก็คือเข้าเข้าชิคาโกเลย
อืม เข้าเมืองใหญ่เหมือนกัน
เออ เข้านครชิคาโก อ่ะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงการทำวีซ่าค่ะ ทุกคนต้องอย่าลืมนะว่าอันเนี้ยเราทำทุกอย่างอะในประมาณปี สองพันสิบสอง
ใช่
<laughs> คือแบบ
สองนานมาก
แปด ปีที่แล้วอะเออตอนนี้ทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยน
ใช่
เปลี่ยนไปแล้ว เออ บางทีมหาลัยก็ requirement ก็จะไม่เหมือนกัน ตอนทำวีซ่าของเพชรทำแบบเอเจนซี่ไหม
วีซ่าเพชรใช่เพชรทำเอเจนซี่เหมือนกันเอเจนซี่ handle หมดเลย
เออ แต่ว่าเอกสารที่ต้องใช้ก็คือเหมือนกันคล้ายกันเลย
คล้ายๆกัน
แต่ที่ต่างกันก็คือเพชรต้องเดินเข้าไปสมัครที่สถานทูตอังกฤษ แกต้องไปสมัครที่สถานทูตอเมริกันแค่เนี้ย
ที่สถานทูตอเมริกาใช่ใช่
สิ่งที่เราต้องใช้ในการทำวีซ่านะคะ ก็คือ หนึ่ง bank statement หรือเป็นเขาเรียกว่าไงอะ
ของพ่อแม่
เออ บัญชีธนาคารของพ่อแม่ว่ามีเงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม มีเงินหมุนเวียนไหม
เออมีเงินเออ
อะไรเงี้ย
แล้วก็จะมีเอกสารที่มหาลัยส่งมาให้เราว่าเขารับเราเป็นนักเรียนแล้ว
อืมอืมอืม
เออ มีอะไรอีกอะ application form ก็คือใบสมัคร
ใบกรอกอ่ะอ่าที่ต้องกรอกมีเหมือนกัน
เออของอังกฤษ แต่ว่าเป็นเขียนเหรอ หรือว่าไง
อืม
เออ ของ
มีทั้งเขียนทั้งพิมพ์มั้ง
อ๋อ ใช่ไหม
อืม
เออ คือแก้วไม่เคยไปอังกฤษ <laughs> เลยจะไม่รู้ เป็นของอเมริกานี่คือทำทุกอย่างในคอมพิวเตอร์เลย แล้วก็ส่งไป
อืม
ให้เขา แล้วก็ไปจ่ายเงินค่า fee ค่าอะไรเงี้ย แล้วพอตอนที่แก้วสมัคร เออ ของ อ่า ยู เอส Visa มันก็ได้เลยเนาะ ได้ทันที
เหรอ
เออ ได้ทันทีเลย แบบเขา เขา เขาบอกว่าโอเคทัน
Student visa เหรอ
เออ ก็คือตอนนั้นที่ ที่ ที่ ที่แก้วไปนะคะ ก็คือแก้วอ่ะ สมัครเป็น student visa คือเป็นวีซ่านักเรียน ซึ่ง ซึ่งมันเรียกว่า เอฟ วัน เอฟ วัน Visa คือ student นักเรียน
เอฟวัน เหรอ
แต่ตอนนั้นน่ะ ลากพ่อแม่แล้วก็น้องสองคนตามไปด้วย
อ่าฮะ
ซึ่งเอาสองอีกสี่คนน่ะ เขาสมัคร tourist
อ่า
visa บี วัน บี ทู แล้วก็ทุกคนก็ได้หมดเลย ภายในแบบ คือสัมภาษณ์นิดเดียวก็ได้เลย
รอของเพชรของอังกฤษมันจำได้ว่ารอไม่นานนะครับของอังกฤษ Student Visa เรียก Tier โฟร์มั้ง
ในประสบการณ์ที่เราทำวีซ่าก็ง่ายๆ ไม่มีปัญหาแป๊บเดียวปุ๊บได้อะเขาเอาพาสปอร์ตเราไป
อืม
แล้วก็ส่งกลับมาทางเมล สแตมป์วีซ่าเรียบร้อย เออ ด้านพ่อแม่ของของอเมริกันวีซ่านะคะ พ่อแม่แล้วก็น้องสองคนก็คือได้ท่องเที่ยวสิบปีเลย แต่ว่าเออ
อืมเหรอ
ท่องเที่ยวสิบปี
ดีว่ะอ่า
เพชรก็ได้สิบปีตอนที่ทำ ยู เอส
ใช่แต่ตอนนี้ไม่
Visa บางคนก็มีปัญหาตอนทำวีซ่า บางคนก็ไม่มี
อืม
อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่า
แล้วแต่คนนะ
ทางเขาจะพิจารณา คราวนี้เราจะมาพูดถึง การเรียนบ้าง
อืม
เออระยะเวลาการเรียนมันจะไม่เหมือนกันแล้วของอังกฤษกับของอเมริกา
ใช่
แต่แบบเราจะไม่ลงลึกถึงแบบ
คอร์ส
วิชาเออเพราะว่ามันไม่เหมือนกันแน่ๆเพราะแก้วเรียนวิทย์อันนี้เรียนแบบบริหารธุรกิจ
อืม ใช่ใช่
เออไม่เหมือนกัน คราวนี้เออเรื่องการเรียนของเพชรอังกฤษกี่ปี
ของเพชรด้วยปกติอังกฤษจะเป็นหนึ่งปีครับแต่ว่าน่าจะหลายๆคนต้องมาเรียน
ปอโท
intensive ประมาณหกเดือนเหมือนมาเรียนแบบภาษาหกเดือนเพราะฉะนั้น
อืม
total ก็จะประมาณปีครึ่งโดยที่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะออกวีซ่าให้เลยปีครึ่ง
อ๋อเหรอ
ใช่เป็น student tier four visa ปีครึ่งแต่ทุกวันเนี้ยขึ้นอยู่กับคนมั้งเพราะบางคนก็บอกว่าสมมติมาเรียนอังกฤษหกเดือนเรียนภาษาก่อนก็จะได้หกเดือนก่อน
อืม อ๋อแล้วก็ค่อย
แล้วพอเรียนจบค่อยได้อีกหนึ่งปีอะไรเงี้ยแล้วไปได้ไปได้ไปได้เต็มไปได้ปีครึ่งมั้ง
แล้วเพชรเป็นไง อ๋อ โอเคถ้าเป็นอเมริกานะคะปอโทส่วนใหญ่ก็สองปีสองปีถึงแบบสี่สามสี่ปีอะไรเงี้ยแล้วแล้วแต่เราอะว่าเราจะทำวิทยานิพนธ์เสร็จเมื่อไหร่ของแก้วก็ใช้เวลาไปสองปีกับอีกนิดนิดปีแรกก็จะเป็น coursework ก็คือแบบเหมือนต้องเรียนเก็บเครดิตอะ
อืมเหมือนกันเหมือนกัน
ให้ตามที่เขาบอกอะพอเก็บเครดิตปุ๊บมันต้องทำ thesis
อืม
เออของแก้วอะ thesis นานเพราะว่าเราดีลกับพวกเซลล์แบบเซลล์อะไรเงี้ยต้องทำวิจัยอย่างเงี้ยเออมันนานเออเพราะว่าบางทีเซลล์กำลังจะได้ผลละตายเงี้ยเขาก็ต้องเริ่มใหม่เออก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลยแล้วเราจะมาลองพูดถึงไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตบ้างอาจจะมาลงลึกถึงว่าแบบค่าใช้จ่ายอย่างเช่นแบบยังไงอะค่าใช้จ่ายหอ
อืม มันใช้เวลานาน แลบไว้ อ่าใช่ ค่าหอค่าหอ
เออค่าหออย่างของอังกฤษเพชรมีหออยู่ที่ไหนนะ
ตอนแรกสุดเลยอะตอนที่ไปช่วงแรกอะไม่รู้เลยเลยครับซวยมาก
อืม
คือไปสองวันแรกอะเขาให้หอแบบเหมือนหอมหาลัยอะแล้วมันเป็นหอที่แบบขอโทษนะขอหอที่ห่วยอะ
อืม อืม อืม
แบบแบบห่วยจัดอะคือไปวันแรกสองคืนแรกไม่มีแบบไม่มีผ้าปูอะไม่มีอีเวนต์หมอนมั้ง
เหรอ
ไม่มีเลยเลยอะแล้วก็รีบรีบออกมาเลยตอนนั้นประมาณไปอยู่หอนั้นอะตอนแรกเขาบอกให้อยู่เจ็ดวัน
อืม อืม
แล้วด้วยความที่ไปกับเพื่อนสี่คนก็เลยไปเดินหาบ้านสุดท้ายก็ได้บ้านหลังหนึ่งที่เป็นเหมือนเป็นเกสต์เฮาส์เก่า
อืม
ซึ่งทุกคนก็จะมีห้องของตัวเองซึ่งนี่ lucky มากนะทุกคนมีห้องของตัวเองมีห้องน้ำในตัว
อ
ซึ่งมันหายากืมาก
ม
ตกอยู่ประมาณอาทิตย์ละร้อย something ปอนด์มั้งร้อยกว่าปอนด์แต่ส่วนใหญ่ที่
หมายถึงต่อคนน่ะเหรอ
ต่อคนต่อห้องแต่ส่วนใหญ่ที่อังกฤษเนี่ยจะคิดเป็น week ครับ by week ไม่ใช่ by month
อื มเดี๋ยวนะร้อยปอนด์ต่อคนต่ออาทิตย์
ห้าพันอืม
ร้อยปอนด์คือเท่าไหร่
ร้อยสามเออร้อยปอนด์คือประมาณห้าพันตอนนั้น
ตอนนั้นอะ ห้าพันบาท
ใช่
ต่ออาทิตย์
ต่ออาทิตย์ per week ใช่
ใช่ไหมสมมติสี่อ่ะหนึ่งเดือนมีสี่เออก็สองหมื่น
สองหมื่นวิเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสองหมื่นสองหมื่น something
อืม
แต่ว่าตอนนั้นโชคดีที่ได้บ้านดี
แต่ของเพชรมันเป็นชานเมืองไหม
เออของเพชรอยู่ชานเมืองครับเขาเรียกว่า
เออถ้า ถ้าเป็นในลอนดอนมันก็จะอีกอีกราคาหนึ่งเออ
อีกราคาหนึ่งใช่ในลอนดอนราคาเดียวกันอาจจะได้ห้องแย่ๆหน่อยอะ
เออ
หรือห้องไม่ดีขนาดนั้นแล้วไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่เคยไปอยู่แบบนานๆขนาดนั้นอะ
ไม่เคยไปเออ เออซึ่งของแก้วก็คือแบบเราก็อยู่รัฐที่ไม่ได้เป็นแบบโหเป็นมหานครอ่ะเป็นรัฐแบบ ฟาร์มอะ <chuckles> มี farming อะไรเงี้ยแต่พอดีมันติดชิคาโกใช่ป่ะแต่คือของแก้วก็คือเป็น
อื ม
one bedroom
อืม
แบบอพาร์ตเมนต์เลยอะ
อืม
เออซึ่งตอนนั้นที่จ่ายอยู่ก็คือประมาณเจ็ดร้อยเหรียญหกเจ็ดร้อย เหรียญหกร้อยห้าสิบเหรียญ
per month
per month ต่อเดือน
ก็ไม่แพงเออก็ดีนะ
เออก็ประมาณเนี้ยตอนนั้นมันแบบ
แต่ได้เป็น proper apartment เลยฮะ
เออเป็นแบบมีครัวมีห้องนั่งเล่นมีห้องนอนคือแบบใหญ่เลยอะเออแล้วก็แบบแต่มันก็ไม่ได้ดี
เข้าใจเข้าใจแต่มันก็อยู่ได้ดีเออเข้าใจ
เออแต่มันก็มันก็อยู่ได้สบายสบายเออแล้วก็ค่าแบบไฟค่าเน็ตอันนี้ก็คือจ่ายเองไม่ไม่รวม
ของเพชรรวม
อ๋อดีจัง
ของเพชร internet included รวมทุกอย่างหมดเลย
เออ
ตอนที่อยู่บ้านที่ Coventry นะ
เหรอ
รวมทุกอย่าง
เอองั้นก็โอเคนะ
บ้านดีมากบ้านดีมากดีมากมากทั้ง
เออเออเอออันเนี้ยของแก้วคือไม่รวมเลยค่ะก็คือค่าเน็ตก็คือต้องเรียกคนมาติดเอง
อืม
ค่าน้ำไม่ไม่ไม่มี
อืม
มีค่าไฟเงี้ยก็คือต้องจ่ายแยก
อืม อืม
เพราะหกนะหกเจ็ดมันหกร้อยห้าสิบเหรียญมันก็อยู่ที่ประมาณตอนนั้นมันสามสิบห้าวันสามสิบสี่สามสิบห้า
อืม อืม
ก็คือเกือบก็คือสองหมื่นอ่ะเออ
อืมเข้าใจพอๆกัน
ใช่พอๆกันเลย
แต่อย่างหนึ่ง concern อย่างหนึ่งคือมันไม่มีที่ฉีดก้นนะ
<laughs> เออใช่
แล้วเราทุกคนต้องพกทิชชู่เปียกอะแล้วมันแบบหนึ่งนึกภาพออกว่าหนึ่งปีที่เราไม่มีที่ฉีดก้นมัน
<chuckles> ที่อเมริกาก็ไม่มีที่ฉีดก้นแบบในห้องน้ำไม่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 มีสายสายชำชำระ
มัน suffer นะเว้ยมันแบบ เออ เออ
<chuckles> เราจะมาพูดถึงการกินอยู่ใช้ชีวิตเนาะแบบของเพชรการเดินทางไปโรงเรียนแต่เออแต่อันนี้มันก็แล้วแต่รัฐแล้วแต่ประเทศแล้วแต่ทุกอย่างอยู่ดีอะ
นอกแต่แต่อย่างหนึ่งที่อาจจะต่างจากอเมริกาคืออังกฤษมันไม่ใช่ประเทศใหญ่ครับ
อืม
เมืองแต่ละเมืองมันไม่ใช่แบบเมืองใหญ่อะ
เออใช่
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันง่ายมากอย่างสมมติเมืองที่เพชรอยู่เมืองคอเวนทรีมันเป็นเมืองเล็กๆที่แบบ
อืม
city center กับ outer area มันไม่ได้ห่างกันนะมัน in walking distance ตลอดเวลาอะไรเงี้ยอย่างเพชรอยู่เพชรอยู่ใกล้กับทางรถไฟเพชรอยู่ใกล้กับรถไฟ station
อืม อ๋อ เออ รถไฟบนบนดินน่ะเหรอ
ซึ่ง เออรถไฟซึ่งรถไฟอย่างเงี้ยระหว่างบ้านมารถไฟแล้วไปเบอร์มิงแฮมซึ่งเป็นเมืองใหญ่มากๆเนี่ยใช้เวลาแค่ยี่สิบนาที
อืมเออเออของแก้วแบบ ไม่เยอะก็คือแบบในในในมาวากี้ที่อยู่มันแบบมันติด
นะไม่มีอะไรเลยอะ
Lake Michigan อ่ะ
อืม
มันมันก็จะมีแบบทุกอย่างมันมีครบตรงนั้นอ่ะแต่มันไม่ใช่เมืองใหญ่มันไม่ใช่มหานครก็คือแต่เวลาไปมหาลัยก็คือนั่งบัส
อืมแต่มันอยู่ไกล เข้าใจ อ่าไม่เคยนั่งบัสอะไรอยู่ไม่เคยเลย
นั่ง tube ใช่ไหมเขาเรียกว่า tube ป่ะ
ไม่มี tube ที่เมืองเมืองเล็กไม่มี tube
อ๋อนั่ง train เหรอเดิน
เดิน
เดินของแก้วแบบไม่ไม่เดินไม่ได้อะไกลเกินแล้วสมมติหิมะตกนี่คือแบบไม่ได้ก็คือนั่งบัส
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ แต่พอพี่เอามะนาวฮะ
เออมันหนาวมันหนาวมากเออนั่งบัสหรือไม่ก็แบบ เออติดรถเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็บัสในอยู่ข้างในเมืองเพราะว่าในเมืองที่แกอยู่มันก็มันเป็น
อืม
campus area
อืม
มันก็มีทุกอย่างอยู่แล้วซูเปอร์ห้างอะไรเงี้ยเล็กๆอะห้างจะที่อเมริกามันไม่ได้ไม่ได้เป็นห้างใหญ่เนาะ
อืม อืมอืม เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออค่าใช้จ่ายอะแบบ เราจะไม่พูดถึงค่าเล่าเรียนเนาะเพราะว่าแบบมันโอ้โหมันต่างกันมากอะแบบแบบมันแล้วแต่ไม่ไม่ต่างกันไม่ได้หมายถึงว่าของเราต่างกันแบบ
แต่เออมันต่างกันมากมันต่างกันมาก ทุกคนนะทุกที่อ่ะ
ทุกมหาลัยมันเออแม้กระทั่งอยู่มหาลัยเดียวกันแต่คนละคณะมันก็ต่างกันมากเลยอะเออก็คืออันนี้เราก็คือพูดพูดถึงไม่ได้แล้วเราพูดถึงแบบค่าใช้จ่ายไม่หมายถึงไปซื้อของแบบ
อืมอืม ใช่ พูดไม่ได้
grocery shopping อะ
อืม
ในซูเปอร์อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบกินอย่างเงี้ยแพงไหมที่อังกฤษแบบสมมติอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยเพชรใช้ประมาณเท่าไหร่กิน
อืม
eat out แบบกินข้างนอกบ่อยไหมอ๋อไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ ไม่แพงครับไม่แพงไม่แพงจริง seriously ซื้อตอนลดราคาไม่แพง
เออของชาวเพชรไม่ทำอาหารเองใช่ป่ะ
ทำทำบ้าง
อ๋ออ๋อเออ
ทุกอย่างซื้อ Tesco Express ใกล้บ้านหมด
คือ ของแก้วอ่ะมันจะแบบตรงแถวมหาตรงแถวบ้านที่อยู่อ่ะมันจะมีซูเปอร์อ่ะที่มันไม่ใช่ซูเปอร์ปกติอ่ะ
Tesco Express อืม
มันจะเป็นแบบ Whole Foods
ซูเปอร์ของยูเครเนียนเลย
ไม่แบบเป็นซูเปอร์แบบออร์แกนิกหรือแบบ Trader Joe's Whole Foods แล้วมันก็จะมีซูเปอร์เล็กๆบ้างที่แบบเออ
เข้าใจเข้าใจ ซึ่งมันแพง อ่า
Asian Supermarket ที่แบบเราไปซื้อชะอม
อืม อืมเข้าใจเข้าใจเออเข้าใจเข้าใจ
อะไรได้เงี้ยแต่แบบแบบอย่างแก้วค่ะจะไม่ค่อยทำอาหารเท่าไหร่ก็คือจะกินข้างนอกเยอะหรือไม่ก็แบบไปพึ่งเพื่อนไปพึ่งอะไรเงี้ยกินอาหารเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็ไม่แพงค่ะจริงๆว่าถ้าเราไปอยู่จริงๆอ่ะมันก็ต้องใช้เงินแบบประหยัดอ่ะโอเคงั้นก็แก้วก็หวังว่าเราทั้งสองคนนะคะได้ให้ข้อมูลเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้พอสมควรแล้วเกี่ยวกับการไปเรียนต่อและการใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษและในประเทศอเมริกานะคะถ้ามีใครสนใจอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้ในคอมเมนต์ข้างล่างเลยค่ะ
อืม
งั้นถ้าทุกคนเห็นว่าวิดีโอนี้น่าสนใจและให้ความรู้กับทุกคนและอยากติดตามต่อว่าวิดีโอหน้าแก้วจะทำอะไรอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง notification bell ด้วยนะคะวิดีโอนี้แก้วกับเพชรขอตัวไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย